สวัสดีครับ คลิปนี้ก็มารับ airdrop ครับผม ชื่อเหรียญ Xwallet นะครับ Xwallet นะครับเป็นเป็นแพลตฟอร์มที่เป็นกระเป๋าเงินนะครับ เหมือน MetaMask หรือ Trust Wallet นะครับ เขาก็แจก airdrop นะครับผม ลิงก์อยู่ใต้คลิปครับ ลองกดมาอ่านดูนะครับผม วิธีการรับ airdrop นะครับ ก็ง่ายๆครับ กดข้างบนครับผม กด Copy ครับ แล้วก็เปิด Trust Wallet มานะครับ เปิด Trust Wallet มาแล้วก็แล้วก็ไปที่ DApp ช่องบนครับ กดค้างครับ กดวาง กดตรงกลาง แล้วก็กดถูกด้านล่างขวาครับ จากนั้นครับก็รูป Ethereum ครับ เปลี่ยนเป็น Smart Chain ครับ จากนั้นนะครับผมก็ย้อนกลับไปนะครับ หรือกดปิดด้านบนก็ได้นะครับ แล้วก็มาที่ Wallet ครับ กดไปที่ Binance Smart Chain แล้วก็กดสำเนานะครับ <coughs> แล้วก็มาที่ DApp นะครับ กดไปที่ Wallet X Xwallet เมื่อกี้นะครับ <coughs> ก็นำกระเป๋าของเรามาเมื่อกี้นะครับผม ใส่ตรงนี้ครับ กดค้างกดวางครับ จากนั้นก็เคลม airdrop อันนี้ครับมันก็จะ connect นะครับผม ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์สาม ไปเนี้ยนะครับที่เราต้องเสียนะครับผม กด approve นะครับ ก็พอเสร็จนะครับผมก็เลื่อนลงมาที่ ตรงนี้นะครับผม contact ครับ กด copy นะครับ หรือกดเข้าไปดูก็ได้นะครับผมอ้าวกด back กลับ กด back กลับ กด back กลับ ก็ copy contact address ตรงนี้ไปนะครับผม แล้วก็กดปิดไปนะครับ มาที่ wallet แล้วก็ไปสองขีดด้านบนครับ กดค้างครับ กดวาง กด add custom token network เป็น smart chain กดโดนครับ นี่ครับ เจ็ดสิบห้า ล้าน X W C X W L นะครับ ก็ย้อนไปที่ไอเว็บไซต์นะครับผม ดูแล้วก็น่าจะโอเคอยู่นะครับผม นี่ครับ ก็มีแผนงานของเขานะครับ ชัดเจนนะครับ เฟสหนึ่งเฟสสองเฟสสาม มีแนวโน้มว่าเออราคามันจะดีนะครับ เก็บไว้ครับผม เสียแค่เท่าไหร่เอง สี่สิบกว่าบาทนะครับ ย้อนกลับไปดูที่ บี เอส ซี Scan เมื่อกี้นะครับผม สัญญาตรงนี้ครับ กดเข้าไปเลยครับ อันนี้ก็คือเอ่อรายการของผู้ถือเหรียญนะครับผม มีการ burn ไปแล้วนะครับผมสิบประมาณ สิบสี่จุดสองเปอร์เซ็นต์ นะครับ เผาทิ้งนะครับ การโอนย้ายนะครับ ก็มีคนมารับเรื่อยๆนะครับ airdrop ตรงนี้นะครับ เป็นลักษณะเหมือนการขายนะครับผม โอเคครับผม คลิปนี้ก็จบเพียงเท่านี้ครับ ลาไปก่อนแล้วครับ บ๊ายบายครับ